S ครับ ไม่งั้นบางคนตกรถนะครับเลือกอันไหน
คนตกรถไป
กรรไกรนะครับกรรไกร ครับกรรไกรเอาฟิกนะครับเอาไปพร้อมกันนะฟิกเส้นหนึ่ง ครับ เลื่อนอีกนะครับเอา zoom out แล้วก็ zoom in นะครับคลิกเส้นสอง ครับ zoom out ครับแล้วก็ zoom in เข้าไปอีก คลิกเส้นสามนะครับ
ลบ ต้องเหลือนี่ก่อน
ทันไหมเอ้า กิติศักดิ์ลบเส้นยัง เอาลบหมดแล้วเหรอ เก็บกับคนสอนละ เอาลบเส้นสี่ครับลบเส้นห้าลบเส้นหกนะครับลบไปเรื่อยๆนะครับเส้นไหนที่ตามแบบไม่มีนะครับก็ ลบออกนะครับแบบนี้ ข้อควรระวังนะครับจุดเล็กๆตรงปลายตรงแถวๆนี้นะครับตรงจุดต่อเนี่ยมักจะตัดไม่ครบนะครับเนี่ยเล็กๆแบบนี้เรามักจะตกหล่นนะครับตัดไม่ครบ
Let's celebrate.
Let's celebrate.
God made the fun.
God made the fun.
Let's dance.
Let's dance
To the music.
To the music.
The seven states.
The seven states. God made the fun.
Let's dance.
Let's dance
To the music.
To the music.
Let's celebrate.
Let's celebrate.
God made the fun.
God made the fun.
Let's dance.
Let's dance to the music. To the music.
The seven states.
The seven states. God made the fun. Let's dance
To the music. Let's celebrate.
God made the funk. Let's dance
To the music. To the seven states. God made the fun.